ไม่มีปัญหาอะไรในการจัดฟันหรือการใส่หรือมันสะดวกสบายมากไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันเลยครับผมสวัสดีครับผมไรอันครับ
มื้อที่อ้ายเปิดฝาเหล้าคือมื้อที่เจ้าเปิดโต
วันนี้มาเปลี่ยนเครื่องมือจัดฟันใสครับที่โรงพยาบาลยันฮีครับผมก็หลังจากที่จัดไปแล้วรู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรในการจัดฟันหรือการใส่หรือการถอดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันเลยครับผมเวลากินข้าวก็ถอดได้ครับหรือว่าถ้ามันมีกลิ่นหรือไม่สะอาดก็นำออกมาทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยครับ
สำหรับเคสของคุณไรอันนะคะ พอเราได้สแกนฟันประเมินแล้ว พบว่ามีฟันยื่นและฟันซ้อนค่ะ ดังนั้นเราจะเริ่มเข้าสู่การรักษาโดยจะใช้ระบบดิจิตอลค่ะ หมอจะปรับการสวมใส่ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่บุคคลเลยค่ะ ดังนั้นเราจะเจาะไปที่ปัญหาของคุณไรอัน เนื่องจากลักษณะการทำงานของคุณไรอัน บางครั้งจะต้องมีการถอดชิ้นงานนะคะ เพื่อให้สะดวกกับการพูด การจัดฟันแบบ Invisalign ถือว่าได้เปรียบในด้านนี้มากนะคะ สามารถจะปรับแก้หากกรณีที่ฟันไม่เคลื่อนตามกำหนดได้ค่ะ
หลังจากเข้าพบคุณหมอนะครับก็คุณหมอบอกว่าฟันนี่เคลื่อนไปตามกำหนดได้ดีเลยนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ